เดี๋ยวพี่สวัสดีแล้วก็หนูก็แนะนำตัวแล้วเดี๋ยวพี่สองสอง
ครับผม
โอเคนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วิวนะคะ
จูนนะคะ
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างมาร่วมงานยิ่งใหญ่แห่งปีของ Nine Entertain วันนี้
ดีใจมาก ๆ อันนี้คือครั้งแรกของเราที่ได้มางาน Nine Entertain ใช่
Nine Entertain
เป็นยังไงจงเดินผมมาสาวๆกรี๊ดเต็มเลยแฟนๆคลับกรี๊ดกันเต็มเลย
คือแฟนคลับเยอะมากแล้วเพื่อนๆนักแสดงก็เยอะมาก เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากๆจริงๆค่ะ
มีเขินไหมตอนที่เดินมาแบบคนกรี๊ดเราเต็มเลยแล้วเราฮอตแล้วนะติอนเนี้ย
เข น เขินเวลาแบบเห็นป้ายป้ายไฟตัวเองอะเนาะแบบแอบเขิน
อื ม
เออ
แต่ว่าดีใจที่ทุกคนแบบว่ามาให้กำลังใจแล้วก็แบบคอย support คอยเชียร์คอยกรี๊ดคอยเรียกอย่างเงี้ยดีใจดีใจตลอดค่ะที่ได้แบบได้ยิน
เพราะว่าเหมือนแบบทุกคนก็เหมือนเพิ่งเพิ่งจะรู้อะไรเงี้ยว่ามีงานนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามเคลียร์งานกันมาแล้วก็แบบเอยดีใจขอบคุณนะคะ
เรียกได้ว่านาทีนี้สองสาวนี้ก็ฮอตพอตัวเหมือนกันนะ
พอตัวหรือเปล่า <laughs>
เอ้ยหรือเปล่า
จากซีรีส์ที่เรา on air จบไปแล้วเราก็ถือว่าฮอตได้ประมาณนึงกระแสเรตติ้งของเราดีมาก
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างจบไปแล้วก็ยังคิดถึงอยู่
ก็จริงค่ะจริงๆแฟนคลับก็ยังพูดถึงเอลิลูน่ากันอยู่เนาะเอลิลูน่าแบบจะเป็นตำนานของคู่เราแน่นอน
ก็
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เอ่อทำให้มีแฟนคลับอะเข้ามาในในในกลุ่มของพวกเราเยอะมากจริงๆใช่ขอบคุณมากเลยค่ะที่ยังแบบคอยติดตามกันเรื่อยมาตลอดใช่ก็จะมีผลงานต่อๆไปให้ดูกันอีกเรื่อยๆ
อ่ะถามเราหน่อยแบบว่ามันก็เป็นหนังซีรีส์ จี แอล เนอะตอนที่เราเล่นอะเรารู้สึกแบบมีความกดดันเพราะถึงถึงแม้เราจะทำงานผ่านมาเยอะแล้วอะ
สำหรับหนูอะไม่มีความกดดันเลย รู้สึกว่ามันคือบทบทหนึ่งทั่วๆไปเลย ไม่มีคำว่าหญิงหญิงชายชายชายหญิงหรือว่าอะไรเลย มันคือความรู้สึกของตัวละครจริง ๆ มันคือความรู้สึกที่เรามีต่อกัน เพราะฉะนั้นมันมันไม่มีอะไรที่แปลกไปกว่า ทั่วๆไปเลยอะไรเลย
ความรักของคนคู่คู่หนึ่งอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่จริงๆก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
อาตูนเป็นยังไงคะ
แต่ว่า
อืม
อาจจะมีกดดันนิดหน่อยตรงเกี่ยวกับว่ามันเป็น จี แอล เรื่องแรกของ gmmtv ด้วย เราก็อยากให้กระแสมันดีเพื่อที่จะมี จี แอล เรื่องต่อๆไปให้ผู้ชมได้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้มีนักแสดงหญิงๆคู่ต่อไปได้แบบได้เฉิดฉายกันใช่
อ่ะเรียกได้ว่าจริงๆเราคู่เราอ่ะก่อนที่ซีรีส์จะ on แล้วจริงๆหลายๆคนก็ชอบ moment คู่นะแบบมีคนชอบแบบว่าเราคุณไปถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นคู่กันด้วย วิวจูนมาจากเรื่อง
ใช่
ten Year Ticket ค่ะ ที่ไม่ได้ไม่ได้รักกันด้วยซ้ำอ่ะคือตีกันตบกันแต่ว่าวิวจูนเริ่มจากจุดนั้น
ใช่
ใช่เพราะว่าคนบอกว่าเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าแบบว่าเคมีแค่ไหลเฉียดมันก็แบบระเบิดฟอร์มได้อะไรอย่างเงี้ย
เออก็ดีเนาะถือว่าดีเพราะว่าเพราะว่า ถ้าแค่นั้นสาววายยังฟินกันได้เราแบบพอเราเข้าคู่กันจะได้แบบยิ่งฟินทะลุจออะไรอย่างเงี้ยไป
เขาอาจจะชอบแบบเคมีที่เราตีกันมาก่อนแล้วค่อยมารักกันอะไรอย่างงี้
ทุกคนจะได้เห็นอีกครั้งค่ะ แบบนั้นกำลังจะกลับมา
อ่าแสดงว่าต้องมีงานให้เราแฟนๆได้ชมอีกสิถ้าอย่างนี้
เออจริงเหรอ
ใช่ก็มีผลงานต่อไปที่กำลังถ่ายอยู่ของเรา High School นะคะ ก็กลับมาตบตีกันอีกรอบ ก็รอดูว่าแฟนๆจะว่ายังไง
พูดถึงตำนานของของคู่ของเราหน่อย เราเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นยังไงบ้าง character ของเราตอนที่เราแสดง แฟนๆจดจำเลยนะเรามีแบบเครื่องหัวเลยนะ
ก็เอเลี่ยนทุกคนยังทุกคนเรียกหนูว่าเอเลี่ยนจริงนะ
เออ
ซึ่ง
น่ารักนะพี่ว่า เหมาะกับเราเหมือนกันนะ
โอ้โอเค
น่ารัก
เราเหมือนกัน
<laughs> นั่นแหละมันก็มีความแบบเราก็สูงเรา นิ่งเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันก็มีมุมของเราเองเลยที่คล้ายกับตัวละครนี้มันก็มีมุมมุมหนึ่งที่เราแบบเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ก็เลยได้ฉายาเป็นเอเลี่ยนให้แฟนๆได้เรียกต่อต่อไป <laughs> ของเราล่ะ
จริงๆแบบว่าอย่างวัน Final อี พี เงี้ยมีเยอะมากนะที่สวมหัวเอเลี่ยนมาแบบเหมือนเขาทำเป็นที่คาดผมแบบ ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองใช่ค่ะแล้วก็ใส่ว่ามาหาพวกเราเราก็จะรู้ว่าแบบโอ้คนนี้ ship เอลินลูน่ากันแบบเยอะเลย น้องวิวก็นั่งนับว่าแบบ <laughs> มีกี่ตัวกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรียกได้ว่าก็เป็นแบบเป็นจุดเริ่มต้นให้แฟนแบบมีแบบ topic มีแบบเครื่องหัวมาให้เรา
ใช่ ใช่มันเหมือนเป็นแบบ emoticon ของพวกเราไปแล้วแบบพระจันทร์กับเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ววิวอะรับมือไหมแบบเวลาแฟนๆคอมเมนต์หรือว่าแบบเว้ยวิวเท่จังหล่อจังอะไรอย่างเงี้ยรับมือ
มีด้วยเหรอ
เยอะแยะ
ใช่ไหม
พี่วิวหล่อมากค่ะแบบเนี้ย
เออเราจะเห็นใช่ไหมคะ
เห็นเยอะมาก
หนูไม่ค่อยเห็น
เออ
แต่ว่าหนูชอบนะหนูชอบ
หนูว่าหนูจะรู้สึกยังไงเวลา
หนูว่าหนูชอบมากกว่าคำว่าสวยนะ
อ้าว
จบจบละต่อไปนี้
เดี๋ยวต่อไปนี้แฟนๆจะตะโกนพี่วิวหล่อมากค่ะพี่
มีอะไร
เออ
วิวหล่อมาก
เออก็ให้ให้เขาเป็นคนสวยไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
ก็หล่อจริง ก็หล่อจริง
เอ้ยแต่หนูอะไม่เคยหนูไม่เคยเห็นคนบอกว่าหนูหล่อแต่ว่าจะเป็นแบบ พี่สาวคนสวยกับหมาเด็กมากกว่าใช
อ๋อ่
เฮ้ยแต่คุณเคยเห็นรูปตำนานของคุณที่ไปถ่ายกันที่สะพานพุทธป่านั้นแฟนๆแบบว่ารู้สึกแบบว่า
อ๋อ
อันนั้นเป็นตำนานเลยเหรอ
เออใช่แหละคน
คอนเทนต์เดียวเองนะ
แต่ว่าคนชอบนะ
เราต้องไปถ่ายใหม่เพื่อล้มตำนานเดิม
เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่คนจดจำไว้แล้วคนแบบว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะมามีซีรีส์ถูกไหมหลายคนก็คือแบบคู่นี้มันแบบเฮ้ยมันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยน้องวิวดูเท่น้องจูนดูแบบตัวเล็กน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คือตีคือหนูไม่ได้คิดว่าหนูต้องออกมาเท่เลยจริงๆกะกะเป็น feel แบบว่ากับเพื่อนสาวแบบ
มันเป็นมันเป็น inner ที่ไหลออกมาว่า
ใช่จริงจริงจริงๆวันนั้นแบบชุดวิวก็ไม่ได้เท่อะไรขนาดนั้นนะออกแนวแบบหวานๆด้วยซ้ำแต่
ว่าเดินเล่นสะพานพุทธ เออ สีชมพูขนาดนั้นเท่ได้ไงเธอ
แต่ว่าน่าจะแบบมวลรวมตอนอยู่ด้วยกันมากกว่าใช่ทำให้คนแบบเห็นอะไรบางอย่าง
มันแบบเป็น inner ที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า
เรามีแบบคอนเทนต์หน้าไหมแบบว่านัดกันแบบไปถ่ายคอนเเทรนใหม่หรือยัง
จะพยายาม ถ้าทุกคนแบบว่าอยากดู
เออคุณจะมีไหมแบบไปทำกิจกรรมด้วยกันเพราะหลายๆคนก็แบบว่าอยากเห็นอยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังจากซีรีส์จบคือความฮอตของคุณมันแบบอยู่ดีๆมันแบบทะลักทลายออกมาแบบพุ่งใหญ่เลยนะ
คือถ้าทุกคนอยากเห็นก็จะทำมาให้
เออเดี๋ยวอาจจะต้องรอเวลาดูแบบคิวที่มันเหมาะสมกันแล้วนัดกันออกไป
แต่ว่าเออต้อง
แต่คราวนี้จะไม่ spoil อะไรทั้งนั้นจะมาตุ้มเดียวให้ทุกคนแบบ
เออ
เหมือนอันนั้นเราก็ไม่พูดอะไรเลย
อันนั้นแบบไม่พูดอะไรเลยแล้วทุกคนก็แบบตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปเลย
เออใช่หลายๆคนแบบตกใจนะเพราะเราเห็นว่าว่าอุ้ยมันดูแบบ feel แฟนเวอร์
อ่ะพูดถึงซีรีส์ผลงานที่กำลังจะ มีให้แฟนๆได้รับชมเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ของวิวนะคะ ตอนนี้ The Trainee ค่ะ ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมกำลังจะ on air แล้วก็กำลังที่กำลังถ่ายกับพี่จูนก็คือ High School ค่ะ กำลังจะปิดกล้อง แล้วก็ที่กำลังจะเปิดกล้องก็จะมีแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำค่ะ
สำหรับ High School ที่กำลังถ่ายอยู่เป็นแบบ character แบบยังไงบ้าง spoil ได้ไหมคะเราจะเห็นอะไรที่แตกต่างจากเรื่องที่แล้วไหม
เราตีกัน
ตีกันแต่ว่า
ตีกันแตกต่างเลย
ใช่มันแตกต่างจากเอลินลูน่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะเอลินลูน่าแบบหวานมากอันนี้คือแบบ
แล้วมันก็จะเพิ่มความเข้มข้นแบบคูณสิบกว่า Ten Year Ticket ที่เราตบกัน
อ่า อ่าอันนี้คือมองหน้ากันไม่ได้เลยอ่ะแบบ เออ
จะไม่มีแบบ moment หวานๆให้แฟนๆได้
ไม่รู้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 
ไม่รู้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 
อ่ามีแบบมองหน้าแล้วแบบ spark แบบ
ไม่รู้
ไม่รู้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 
<laughs>
เดี๋ยวไม่ได้พูดเลยนะคะ
เอออ่าสุดท้ายให้ทั้งคู่ฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจกับเรากับซีรีส์เรื่อง
พี่ตูนฝากอันนี้ยังซีรีส์ ฝากซีรีส์ยัง
ซีรีส์เขาเหรอซีรีส์อะไรอ่ะ
ปีหน้า เอ้ยครึ่งปีหลังอะ
ยังบอกไม่ได้อ่ะ
จบ
จบ
รอลุ้นนะคะทุกคน
เอาฝากผลงานที่มีอยู่แล้วก็ฝาก
เออก็แบบฝากฝากแฟนๆถ้าแบบว่าคิดถึงก็โลกเอียงวนกลับไปอะไรอย่างเงี
เออ้
ย
ก็ยังไงถ้าสมมติว่าใครคิดถึงเอลิลูน่าหรือว่าองศาซันหรือเพื่อนๆก็สามารถไปดูย้อนดูได้ใน Netflix นะคะแล้วก็สามารถติดตามงานผลงานอื่นๆแบบอีวงอีเวนต์ของพวกเราได้ต่อๆไปค่ะวิวจูน มีผลงานแน่นอนทุกคนใช่
วิวจูนจะยังอยู่แน่นอน
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เอานะ
มีขออีกสักแป๊บนึง อีกเสิร์ฟแป๊บนึง ไปเลย
ต้องมีใครออกมาอีกไหมคะ
มาเลย